เรื่องผีเหรียญ เป็นเรื่องคาใจทุกครั้งที่เห็นคนไปตามหาผี หรือหาวิธีต่างๆ เพื่อจะได้ให้เห็นผี ก็นึกถึงย้อนไปถึงที่สมัยเด็กๆ เรานี่ก็เคยท้าผีเหมือนกันฮะ เรื่องมันเกิดช่วงป.4 ถึงป.5 อาจเพราะอยากรู้ว่าผีจะมาลงเหรียญไหม ผีจะมายังไง ผีจะมีจริงไหม เหรียญจะเคลื่อนได้ยังไง เพื่อนคนไหนแกล้งดันหรือเปล่า แรกๆ เราก็เป็นแค่คนสังเกตดูห่างๆ พอพวกเพื่อนร้องเสียงฮือฮาเวลาเหรียญขยับว่า เฮ้ย ใครดัน แล้วอีกคนก็บอกว่า กูเปล่าเปล่า แล้วทุกคนก็ถามคำถามนั่นนี่ แถมพอเห็นว่าเหรียญก็เลื่อนไปมาได้จริง ก็มีความอยากรู้อยากเห็น เลยขอเล่นมั่ง พอได้เล่นเราก็ทดสอบหลายอย่างเลยว่ามันจริงไหม เช่นลองแช่งเพื่อนว่า ใครดันเหรียญขอให้บิดาตาย หรือบางทีเราก็ลองให้เพื่อนที่ไม่ได้เล่นถามคำถามกับวิญญาณที่เชิญมา ซึ่งคำถามนั้นจะมีเฉพาะเจ้าตัวที่รู้ เพื่อนคนอื่นที่เล่นอยู่จะไม่รู้ เฮ้ย ปรากฏว่าหลาย ๆ ที เหรียญที่มีผีก็ตอบถูก คราวนี้เพื่อนๆที่เล่นก็เริ่มกลัว เล่นด้วยความรู้สึกหวาดๆ ในขณะที่เราคึกมาก สนุกมาก เล่นไม่เลิกเลย ถ้าเคยเล่นผีเหรียญจะพอนึกออกตอนแรกๆ เรายังไม่ได้เป็นคนเชิญวิญญาณเข้าออก นึกออกปะ มันจะมีคนที่คอยตั้งจิตบอกว่า ขอเชิญวิญญาณ จุดๆๆมาที่เหรียญนี้ด้วย หรือเชิญออกไปด้วย พอเราสนุก คราวนี้ก็สั่งให้เพื่อนมาเล่น พักตอนไหนก็เล่น คือว่างเมื่อไหร่ไม่เคยพลาด เริ่มพูดเชิญผีย่าเพื่อนอะไรไม่รู้มั่วซั่ว ผลคือเพื่อนกลัวมาก ก็จะเหลือหน่วยกล้าตายไม่กี่คน มีวันหนึ่งตอนเย็นๆจำได้ลางๆว่ามีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนในห้องเพิ่งเสีย ก็เชิญแกมาเล่น มาลงเหรียญ มาจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เหมือนแก เหรียญตอบคำถามนั่นนี่ย่าย ไอ้พวกเด็กๆ อย่างเราก็สนุกกันมาก เล่นๆไปไม่รู้จะถามอะไรก็เบื่อ พอเชิญให้ออกจากเหรียญก็อยากเล่นกันอีกรอบหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้จะเชิญใครให้มันพีคๆหน่อย พอมีเพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า เชิญใครดีวะ นี่ฆ่าเลยจ้า พูดอย่างคะนองเลย เอาผีตายโหงตายห่าแถวเนี้ย ยังไงก็ได้มาเลย เอาเว้ย มาเว้ย แล้วเหรียญที่ตอนแรกเอานิ้วจิ้มกันไว้เฉยๆ ก็กระชากขยับแรงมาก นิ้วที่จิ้มอยู่แทบหลุด พอเป็นอย่างนี้เราก็คึกมาก รู้สึกเหมือนว่าแบบนี้สิวะที่รอคอย มันต้องสนุกสนุกอย่างนี้ เลยถามว่าตายยังไง เหรียญมันก็วิ่งไปวิ่งมา สรุปได้ว่ารถชน แล้วจากนั้นเหรียญมันก็วิ่งวนไปวนมาวุ่นวายมาก แล้วทำยังไงก็ไม่ยอมไปอยู่จุดพัก หมุนอยู่อย่างนั้นจนเพื่อนที่เล่นด้วยกลัว หน้าตาตื่น เพื่อนบางคนจะร้องไห้ แล้วถึงจุดที่เพื่อนทนไม่ไหว เพื่อนบอกว่า แก เขาเฮี้ยน เชิญออกเถอะ แต่เราไม่เชิญออก ดันไปถามเขาอีกว่า มาทำไม เอ้า ทีนี้เหรียญก็วนไปมาเป็นคำว่า มึง ใช่ก็ถูกของเขาเราเรียกเอง คราวนี้เป็นเราที่เหวอเองเหวอสุดเลยเชิญออก แต่เขาไปช่องไม่ออก เชิญกี่ครั้งก็ไม่ออก เลยบอกเพื่อนว่า ดึงนิ้วออกไหม เพื่อนบอกว่าอย่านะ เขาว่ากันว่าผีจะเข้าตัว ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำไงเว้ย เลยตกลงกันว่าจะเอานิ้วพวกเรานี่แหละลากไปจุดออก แล้วยกนิ้วออกพร้อมกัน ตอนที่ดันเหรียญไปคือใช้แรงมหาศาล แล้วก็ยกนิ้วออก จบ ทุกคนกลัวและแยกย้ายกลับบ้าน ทุกคนจบแล้ว แต่เรื่องของเราเพิ่งเริ่ม เรากลับบ้านแบบไม่กลัวอะไร ก็มันจบแล้วไง และเราคิดแค่ว่าเป็นเรื่องสนุก แต่คืนนั้นตอนจะนอน พอเราหลับตาปุ๊บ ก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวน เสียงดังมาก เราตกใจรีบลืมตามาดู แต่อาการมันเป็นแบบนี้ คือพอลืมตาเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไร เราก็หลับตาอีก พอหลับตาก็ได้ยินเสียงอีก คราวนี้ได้ยินหลายเสียงด้วย เป็นเสียงร้องทรมาน ร้องเหมือนหาคนช่วย เราก็นอนหลับตาสลับลืมตาอยู่แบบกลัวๆอย่างนั้นนานพอสมควร จนทนไม่ไหว เหนื่อยหลับไปเอง คืนที่3เอาอีกแล้วยังมาอีกแล้ว คราวนี้เสียงดังขึ้น เราเริ่มถามตัวเองว่า กูบ้าหรือเปล่า แล้วก็ตอบตัวเองว่า ไม่น่านะ เพราะยังคุยกับตัวเองรู้เรื่อง แต่เริ่มจะบ้าจริงๆ ที่คราวนี้แม้แต่ตอนลืมตาก็ได้ยินเสียง เอามืออุดหู เอากระดาษยัดรูหูก็ได้ยิน เราเริ่มร้องไห้ ทนไม่ไหวแล้ว มันเกินกว่าที่เด็กอายุ 9-10 ขวบจะทานทน เสียงอะไรไม่รู้ ตอนนั้นยังไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครที่บ้านรู้จำได้ว่าพอเช้าวันต่อมาไปถึงโรงเรียน เราเริ่มคิดว่าเสียงแปลกๆนี้มันน่าจะมาจากอะไร คิดไปคิดมาก็รู้ว่าเรื่องแปลกๆเรื่องเดียวที่ทำคือเล่นผีเหรียญ ก็ถามเพื่อนทีเล่นทีจริงว่า เออ เล่นมานี่พวกมึงเจออะไรแปลกๆไหม เจอผีไหม ไม่มีเพื่อนคนไหนเจออะไร คราวนี้กลายเป็นว่าคิดว่าตัวเองบ้า พอกลับบ้านจะกลัวตอนกลางคืนมาก เข้าไปนอนเบียดแม่แล้วบอกแม่ว่า หนูไม่อยากหลับ หนูได้ยินเสียงแปลกๆมา3 คืนแล้ว ดังมาก แต่แม่บอกไม่ได้ยิน เราก็ร้องไห้ บอกแม่ว่าจะเป็นไปได้ไง เสียงดังขนาดนั้นหนูจะได้ยินคนเดียวได้ยังไง คนร้องโหยหวนเยอะแยะ แม่ยังยืนยันว่าไม่ได้ยิน เรายิ่งร้องไห้ใหญ่ พอได้เวลานอนก็มาอีกแล้ว เสียงกรีดร้องตามเคย คราวนี้นอนร้องไห้จนหลับ แม่ไปเล่าให้พ่อฟัง ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหากันยังไง พอ4 คืน เริ่มชิน แบบว่าอะมึงจะร้องก็ร้องกันไป กูก็กลัว แต่ชิน ชินแต่ก็นอนอุดหูและนอนกอดแม่ร้องไห้ ผ่านมาหลายวัน พ่อแม่คาดคั้นว่าไปทำอะไรมา พอบอกว่าเล่นผีเหรียญ เราโดนดุนิดนึง คือดุไรไม่ค่อยได้ยินหรอก เพราะตอนกลางคืนเราได้ยินแต่เสียงกรีดร้อง แล้วแม่บอกแค่ว่าจะพาไปบ้านอายนะ เราก็เออ ที่บ้านยายแม่เล่าให้ยายฟัง ยายเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นอุบาสิกา เข้าวัดนุ่งห่มขาวทุกวันพระ ใส่บาตรไม่เคยขาด พอยายรู้ ยายก็บอกว่า มาช่วยยายทำขนมนะลูก อ่ะ เราก็ไปช่วย คิดไปด้วยว่า แล้วเกี่ยวอะไรกับเสียงที่ได้ยิน พอยายทำเสร็จเราก็จะกิน แต่ยายบอกว่าไม่ได้ให้กินกันเอง จะทำใส่บาตรพระ ใส่แล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงอีก เราก็อือดีใจ รอเช้าอีกวัน นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ใส่บาตร แต่มาบ้านยายไม่ได้ยินเสียงว่ะ พอตอนเช้าก็มีพระมาที่หน้าบ้าน เรางัวเงียลงมาใส่บาตร ไม่รู้อะไรหรอกพูดตามยาย ยายสวดนั่นนี่ยาวๆ แถมยังเล่าให้พระฟังด้วย พระท่านก็พูดอะไรสักอย่าง แล้วก็สวดมนต์ยาวๆ แล้วพระบอกว่า จะไม่มีอะไรมากวนแล้วนะหนู อย่าเล่นอีกนะ หนูแค่มาขอส่วนบุญ เรารีบรับคำ ค่ะ ค่ะ หนูกลัวแล้ว หนูจะตายแล้ว หนูไม่ได้บ้าใช่ไหมคะ พระท่านบอกว่า เปล่า หนูก็แค่ได้ยิน เย็นนั้นแม่พากลับบ้าน พอตกกลางคืนเราก็ไม่ได้ยินเสียง วันต่อๆมาก็ไม่ได้ยินเสียงอีกเลย ดีใจมาก เป็นสุขมากที่รู้ว่าไม่ได้บ้า จากนั้นก็ไม่เล่นผีเหรียญอีกเลย